ทิกเกอร์ดีใจที่สุดเลย ดีใจว่า ก็ทิกเกอร์ได้กิฟต์ใหม่อ่ะ เออ นั่นน่ะสิเนาะ แม่เป็นคนจ่ายนะ เอ๊ะ พี่ มีไฟอะไรอยู่ด้วย ไฟไหม้เหรอ เฮ้ย น้องทำยังไงกันดี ใช่สิลูกทำยังไงกันดีเนี่ย ไม่ต้องสนใจ ทีก้าจะช่วยทุกคนเอง ปิ้วปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้วเสร็จแล้ว เก่งมากเลยน้อง น้องพี่เนี่ยฉลาดจริงๆ ถึงขนาดพกมาที่ไหนก็มาเลย ลูกแม่เก่งที่สุด <laughs> ทิก้าจะเอาเนี่ยไว้ที่นี่เลยเผื่อเกิดไฟไหม้อีก เก่งมาก อ่ะ จะกินอะไรดีเนี่ย นั่นน่ะสิ ไปนั่งก่อน เดี๋ยวแม่สั่งเองนะ เอาคัพเค้กค่ะ นี่ครับโอ้ย เอ้าคัพเค้ก <laughs> เอาคัพเค้กวิปครีมแล้วก็ เอานี้แล้วกันค่ะ ขอบคุณมากครับ นี่น้ำเหรอคะขอบคุณค่ะ อ่ะ อันนี้จ้ะคัพเค้กของนิชา พายของทิก้านะจ๊ะ ส่วนวิปครีมเนี่ย ใครกินก็ได้นะ นี่น้ำของนิชานะลูก ส่วนทิก้าขออีกอันหนึ่งค่ะ ขอบคุณครับ ค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ลูกของทิก้านะ ค่ะ อุ้ยแม่หนูปวดท้องปัสสาวะอะแม่อ่ะรีบกินกับไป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  ห้องน้ำอยู่ตรงไหนอะไม่รู้ไปถามพี่แถวนั้นกันก็ได้ เดี๋ยวแม่นั่งคุยกับทิก้ากันนะ ค่ะ เอ๊ะ ห้องน้ำอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยชุดตัวนี้สวยสวยอะเหมาะกับฉันไหมอุ้ยน้องมาพอดีเลยอะน้องว่าเสื้อตรงนี้เหมาะกับพี่ไหมอะ น่าจะเหมาะนะคะ แต่พี่ช่วยบอกให้หน่อยว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหนคะห้องน้ำ หญิงห้องน้ำชายเหรอคะ ห้องน้ำชายทาง ห้องน้ำหญิงอะค่ะ อ๋อ พี่ไม่รู้เหมือนกันนะ ไปถามพี่คนอื่นดูนะ อุ้ยชุดตัวนี้น่ารักมากเลยอะลองใส่ดีกว่า เฮ้ย อุ้ยสวยมากๆเลย พี่คะ พี่สาว อ้าว น้องจะมาซื้อเสื้อแบบไหนล่ะคะ คือพี่ห้องน้ำอยู่ตรงไหนล่ะคะ หนูปวดปัสสาวะค่ะ อ๋อ ตรงไปเลยค่ะ ตรงนู้นไปเลยค่ะ ตรงเลยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ตรงนี้หรือไง โอ้ย นี่อย่างกับป่าชัดๆ ทำไมมันเป็นแบบนี้เว้ยเฮ้ย เฮ้ย ไปทางไหน ทางนี้น่าจะไม่ใช่ กลับไปดีกว่า พี่ อะไรคะ ห้องน้ำอยู่ตรงนู้นนี่คะ ไม่ค่ะ คือทางนู้นไม่ใช่ห้องน้ำ ทางนู้นแหละค่ะห้องน้ำเวลาพี่ไปห้องน้ำพี่ก็ต้องผ่านทางนี้ประจำค่ะน้อง น้องไปตรงเลยจนกว่าจะเจอห้องน้ำจนกว่าจะเจอป้าที่เขาเช็ดห้องน้ำอยู่อะค่ะ น้องลองไปก่อน แต่หนูกลัวพวกเสือพวก ไม่มี เนี่ยเป็นแค่สวนที่ไว้ปลูกต้นไม้เฉยๆน้อง น้องไปตรงตรงตรงนู่นจะเป็นห้องน้ำ โอ้ยลองไปดูก่อนเถอะนะ ไปเถอะเดี๋ยวจะก็เจอห้องน้ำเองแหละ ก็ได้ค่ะโอ้ยบอกก็ไม่เชื่อ แต่ทำไมทางมันรกอย่างเงี้ย ชิดมุมนี้แล้วกัน ว้ายต้นไม้ใหญ่ก็มาด้วย ไม่ใช่เจอข้างหน้าเจอลิงจิ๊กจิ๊กจิ๊กเจี๊ยกนะ อุ้ย ล้างมือดีกว่า เอ๊ะ นี่มัน ทางนี้เหรอทางนี้หรือไง ทำไมมัน ทำไมห้องน้ำมันอยู่ตรงนี้เลยล่ะ แล้วเวลาปวดอึขึ้นมาจะทำยังไงเนี่ย ช่างมันเถอะ ป้าคะ ว่าไง เชิญเข้าห้องน้ำได้เลยจ้า โอเคค่ะ เอ๊ะ ห้องนี้ไม่ได้ล็อกสงสัยเข้าได้ อาจารย์ นี่คุณมาทำอะไรฉันกำลังคลี่อยู่ ออกไปนะโอ้ยฉันต้องล็อกประตูฉันล็อกไม่เป็นกลอนมันพังเอาตายละ ฉันกำลังคลี่อยู่นะ อย่าเพิ่งมาสนใจ ทำอะไรนะคะคุณ ฉันคลี่อยู่ค่ะ คุณพี่คะ เราจะเรียกคำนั้นมันไม่สุภาพนะคะ เราต้องเรียกว่าอุจจาระนะคะ คุณพี่ อันนั้นแหละค่ะ โอ้ยอย่าเพิ่งกวนฉันได้ไหมคะ ฉันกำลังมีสมาธิในการอุจจาระอยู่ค่ะ แล้วห้องไหนว่างบ้างคะป้า ห้องซ้ายมืออ๋อห้องซ้ายมือ เอ๊ะ โอ้ยหวังว่าห้องนี้จะว่าง เฮ้ โอ้ยพี่คะปิดประตู เอา น่าจะห้องขวามือนะป้าจำผิดป้าแก่แล้ว ปิ้ว โอเค ห้องนี้ work คุณผู้ชมดูสิ มีผมพี่นิชาติดอยู่มาตรงนี้ด้วย น้องหนู น้องหนู เฮ้ย ไอ้หนู ทำไมผมติดอย่างนั้นล่ะ เอ๊ะป้าคะผมหนูมาติดอ่ะ โอ้ยติดเหรอทำไงดีโอ้ยป้า หนูลุกไม่ได้ ผมหนูติดตายแล้วตายแล้ว นั่นเดี๋ยวป้าเอากรรไกรตัดนะ ค่ะทับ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 เฮ้ย นี่ไอ้หนู ทับทับทับขอบคุณมากเลยนะคะป้าโถเอ้ยถ้าไม่ได้ป้าช่วยเนี่ยโหผมคงติดอย่างนั้นไปนานแล้ว ขอบคุณมากเลยนะคะป้า โอ้ยไม่เป็นไร ไอ้หนูตัดผมสั้นบ้างนะ ผมยาวสลวยสวยเก๋เลย มันจะติดประตูห้องน้ำเมา อ๋อค่ะ แล้วทางกลับก็คือต้องผ่านสวนนั่นเหรอคะ อ๋อใช่เมื่อก่อนนะเป็นสวน ที่มีน้ำตกด้วย โอ้ใช่แล้วที่สำคัญมีดอกไม้สวยงามมีกุหลาบ มี ดอกชบา มีดอกทิวลิป มีดอกโอ้ยเต็มไปหมด อุ้ยจริงเหรอคะป้า แล้วทำไมตอนนี้ไม่มีแล้วล่ะคะ อ๋อ มีพวกโจรขโมยน่ะ เอาส้อมไปตัดเอ้ย เอาส้อมไปตัด <laughs> เอา <coughs> ป้าสมองเสื่อม เอากรรไกรไปตัดต้นทิวลิปแล้วก็ต้นทุกต้นเลย จนมันหน้าตาแบบนั้นแหละ อ๋อเหรอคะ ใช่แล้วไอ้พวกโจรก็ไปขายได้เงินเป็นแสนล้าน อ๋อ ไอ้โจรนั่นก็คือป้าเองอาจารย์ไม่ใช่ <laughs> งั้นหนูไปล้างมือก่อนนะคะ จ้า แล้วป้าต้องเดินผ่านทางนั้นลกไปทั้งวันเหรอคะ ใช่ อ๋อ งั้นหนูจะไป นี่ไอ้หนู พี่มีอะไรจะบอก เดินอ่ะเดินชิวๆมากเลยนะ เดินเห็นสวยไม้ธรรมชาติ เดินแบบเนี้ยดูดิ เห็นพี่ไหมก็ไม่ไกลเท่าไหร่เลยนะเนี่ย ไม่ไกลจริงเหรอคะ เนี่ยมาถึงก็เจอร้านเสื้อผ้าเลย สบาย สบายจริงเหรอ คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมคิดว่าห้างเนี้ยเนี่ยมันแปลกๆไหมอะต้องเดินผ่านทางแบบเนี้ยไปถึงห้องเนี้ยเฮ้ยนั่นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาโอ้ยฉันเป็นอุจจาระอยู่นั่นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด คอมเมนต์มาด้วยนะกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ